สวัสดีครับ สบายดีพี่น้อง บ่าวเพชรสิพามาพี่น้องมาเบิ่งกัน กระปูที่ปูมันให้มาเขากันในไทยพี่น้องเบิ่งอยู่ นี่ก็บักม่วงก็กินมันบักหลายหน่วย เก็บมาเมื่อวานนี่พี่น้อง ได้แม่มาจากตัว
หลายตัวอยู่
ปูเท่าพอเราเลี้ยงอยู่ในบ่อกุ้ง
ประมาณโลนึง
ซื้อก็หลายร้อยเด้อพี่น้องนี่ แช่น้ำก่อนมันเป็นน้ำแข็งเนาะเพิ่นมาเพิ่นก็ใส่น้ำแข็งเลย บ้านเฮาก็บ่มีกินเด้อพี่น้องอันนี้มันเป็นปูทะเล อันซื้ออยู่แมคโครก็มีอยู่แต่มีแต่ไซส์ใหญ่กว่านี้แล้วก็ราคาแพงพี่น้อง ราคาแพงมากปูนี่ถ้ายิ่งไข่เนี่ยโว้ย วันนี้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศวันนี้โอ้ ฮ้อนแห้งดีพี่น้อง ทางพุ่นก็สิเป็นรถเพิ่นแก่ดินแก่หยังพี่น้องมันขาย แบบ ขายดินนะ ดินละจักร้อยพวกเขาก็บ่รู้ว่าสิ ให้เพิ่นนำมาเทประตูให้ข่อยอยู่ ประตูข่อยมันก็ตั้งแต่ประเทศคอนกรีตมานะมันน่ะลุบลงนะทางสวน ให้มันได้จักรถหนึ่งมาเทสะใส่ บรรยากาศพี่น้อง แล้วก็ไปแปรทำเมนูได้หลายเมนูนะพี่น้อง จะแกะเอาแต่เนื้อมันไปผัดกระแทบ ที่นึ่งกระแทบที่หยังกระแทบพี่น้องเลย ต้มกระแทบ เปลี่ยนเมนูได้หลายอย่าง ดังไฟกันเพิ่นสิต้มพี่น้อง รถเขาตากแดดที่ได้ไปเบียด ใส่เกลือเข้าไป ต้ม โอ้มันในสี่ขั้นเลยพี่น้อง มาสมทบสี่ขั้นเลยบัด ขั้นที่หากำลังตามมาพี่น้อง มันจะไปแก้ดินเทเนาะ 5 คัน แล้วขายดิน อันนี้ใบส้มล่มเลย อันนี้คือเคี่ยใบส้มล่ม มีใส่ต้มไก่ต้มหยังก็ได้พี่น้องมันสม เอาพี่น้องเอ้ยเมนูที่ขาดไม่ได้ <laughs> สาวมน เจ้าก็ตำบักหุ่งในของคู่กันใช่ไหม
ค่ะก็กินไปแบบพี่น้องจะสิกินหยังเนาะ
อากาศก็ร้อนมันก็ขึ้นมาอยู่ตั้งเงียนพี่น้อง
อยู่กินกัน
มีสองคมมันก็บ่มักแต่มันมาคมเดียว อ่ะโอเคพี่น้องมันก็จะมีเมนูกระปู ตำบักหุ่งกุ้งสด มาพี่น้อง เรียบร้อย ปูทะเล จีสตอย่างเสือร้องไห้ ส้มตำเผ็ดๆครับพี่น้องมา
มากินนำกัน
อ่อนบอมันพัดลมสองตัวเลย
ก็สิกินหยังเนาะ หลายแท้
อืม
ๆมานี่ฮ้อนมันบ่ออกจากห้องเลยเด้อ
ก็เปิดเลยต้นเดียว
ในห้องมันไม่ได้ฮ้อนได้เขาเปิดพัดลม
ปูทะเลด้วย
เอาเมื่อไว้นางอ้นน้ำใส่ตู้เย็นไว้ อันสดมันย่างอยู่เด้อ
อืม
หาหกโตก็เอาไว้เลย เผื่อมันขามาเอามืออื่นมือฮือ
อืม
ให้นางลูกกิน มาเด้อพี่น้องเด้อบักม่วงสุกก็เต็มจาน <coughs> ตำบักหุ่งก็ เป็นอะไร
แบบ
ผักหวานจังไหม
อืม ต่อ
ถ้าแม่นถ่าเอาได้หลายปูอะ ปูแล้วสิดับ ถ่าบ่ได้แล้วเฝ้ามาหน้าเขาเงียนมืออื่น โรงเรียนมาหน้าเปิดมืออื่น
ไขมันเนาะ อืมพัดลมสองตัว
มัน
อืม
ทำข้าวเหนียว แต่มันแซ่บ ปูเนี่ยมันสิแซ่บตอนนั้น เวลามันสิลอกคราบเด้อพี่น้องเวลามันสิถอดกระดองนะ
อืม
โอ้โหสุดยอดเลย กินได้ทั้งตัว นิ่ม
มันเป็นพวงเลย เอาเนี่ย คนละครึ่ง <laughs> เนี่ย
ก็คือว่ามาเป็นมวลหรือเปล่า
มันหลุดมากเลย สตอเผาแซ่บๆเนาะ
เบิดแล้ว
ไม่เดือด เอาปูอยากให้กินง่ายเนี่ยต้อง แกะเอาแต่เนื้อมันก่อน ต้องแกะเอาแต่เนื้อมัน กินทั้งอันนี้เลย
โอ้เป็นแข็ง
เนี่ย ตัวเผา อิ่มแล้วแม่ เวลาพี่น้อง เบิดพอดี
กินยาอยู่
ครับ เรา
ยาแก้ไออ่ะ
ซื้อมาก่อน
มาเคยกิน
เสียงอะไร
มาเคยกินน่ะยาแก้ไอน่ะ
อืม
ฉันจะไปซื้ออันโตใหม่มาโตนี้บ่ถือ กินยาเนี่ยให้สิตายตัวเก่า
อืม
ไอเบิดคืน จะมันตายคืนเลย
อืม ครับพี่น้องนะ เราไม่กินหนาครับ